เอาละครับคุณผู้ฟัง อารมณ์ของคนทางฝั่งเขมรเขากำลังพุ่งพล่านกันสุดๆ เขมรเขาเล่นข่าวกันหนักมาก กล่าวหาว่ารัฐบาลเขาเอง โดยเฉพาะฮุนมาเน็ต ยอมเสียดินแดนให้ไทยไปหลายจุด จากการปักเขตแดนร่วมกับไทย ซึ่งนั่นมันก็พื้นที่ของไทยอยู่แล้ว แต่ก็อย่างว่าเขมรยังคงหลอนว่าคือดินแดนของเขา เรื่องนี้ท่านฮุนมาเน็ตก็ต้องไปเคลียร์กับชาวเขมรเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่าท่านฮุนเซนเปิดศึกน้ำลายใส่ UN หาว่า UN ลำเอียงเข้าข้างไทย โอ้โห เริ่มไปกันใหญ่แล้วครับ ท่านฮุนเซนจะด่ากราดไปทั่วไม่ได้นะครับ ดูเหมือนจะเริ่มจนตรอกอย่างหนักจริงๆ
อื้อหือ เขมรนี่กำลังลุกเป็นไฟเลยนะคะตอนนี้
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะเรื่องยอมเสียดินแดนให้ไทยเนี่ย ซึ่งคนที่จุดชนวนไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือกลุ่มฝ่ายค้านของเขาอย่างสมรังสีนั่นเอง คือเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน เพจ Facebook ของสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านพลัดถิ่น ได้โพสต์คลิปวิดีโอของผู้ประกาศข่าวสาว ชื่อคุณสุข ศรีนวล จากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า รัฐบาลเขมรเอกราช 23 ตุลาคม เนื้อหานี่ดุเดือดมากครับ เขาอ้างข้อมูลจากนายอุมสำอาน ซึ่งเป็นอดีต สส. ฝ่ายค้านตัวตึงเรื่องชายแดน กล่าวหานายฮุนมาเน็ต ว่ากำลังตัดเฉือนแผ่นดินเขมรให้กับประเทศไทย ทั้งที่ความจริงมันเป็นพื้นที่ของไทยอยู่แล้ว คือเขาเจาะจงพิกัดมาเลยครับ ว่าเป็นพื้นที่บริเวณหมู่บ้านไพรจันทร์ หรือที่เขาเรียกว่าเปรจันทร์ และหมู่บ้านโชคชัย ในตำบล